กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่อง MC ONE KILL Channel เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม ซึ่ง รายงานโปรเหรอ เออยังยังไม่นะครับผม เขตนี่ผมเป็นกิจกรรมใหม่นะครับผมรวมไอเทมในตำนานเกมต่อสู้ครับผม ซึ่งก็เป็นเกมในตำนานจริงๆครับผม ก็ผมว่าน่าจะมีผ่านตาบ้างแหละแต่ผมไม่นะครับผม ซึ่ง พบได้ตลอดเวลาอ๋อ อ๋อโอเคผมมา ซึ่งก็อู้ อะไรเนี่ยชุดแต่งงานใหม่เหรอ อย่างนะครับผม ซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่เหมือนกันเนาะ โอเคแล้วก็คาตานะวิหกเพลิงเนี่ยผมแล้วก็ไอซ์วอลกระแพงมังกรผมก็ยังไม่ได้สุ่มเลยนะ เดี๋ยวค่อยหลังไมค์ละกันนะครับผม ก็รีบมาสุ่มกันได้นะครับผม โอเค ส่วนนี้ก็ใหม่ นี่ก็ผมเป็นกิจกรรม เหรียญทรชนนะครับผมซึ่งก็ ก็ได้อยู่ ซึ่งเป็น ท่าทางครับผม กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับท่าทาง นอนกองเงินนะครับผม ซึ่งแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าทรชนเนาะ มีเงินอยู่ข้างในด้วยครับผม ส่วนอันต่อไปนะผมเป็นชุดทรชน ซึ่งก็รีบมาเอากันได้นะผมแล้วก็ชุดนี้ครับผม คืออันนี้ผม เป็นชุดในตำนานนะครับผม ซึ่งก็ เป็นชุดที่มาต้นๆเลยนะครับผมสำหรับชุดนี้เนาะ เนี่ย อืมซึ่งเกมเขาก็รีวิวไปแล้วแหละ โอเคนะ ก็ไม่น่ามีละ ส่วนนี้ผมเป็นกิจกรรม อ่า นี่เหรอ เข้าไปรับรางวัลสำหรับ เหล่า นักสะสมสิทธิ์ขั้นสูงเหรอ ไม่ละเพราะไม่สะสมนะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ไหนดูสิ อ๋อ นี่เหมือนกันนะผม ซึ่งก็อีเคมันก็บอกจะกลับมาตอนไหนก็ไม่รู้เนาะ โอเคนะคนดูในลัคกี้รอย่อ ก็จะเป็นในส่วนของเซตมังกรสวรรค์นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ ในเซิร์ฟนอกนะครับผม ตรงนี้ครับผม มันจะไม่เป็น ice wall เนาะ แต่มันจะเป็นหมัดมังกรนั่นครับผม รางวัลใหญ่ของเราเป็นรางวัลรองของเขาเหรอเนี่ย เอาเพื่อสนิยมเนี่ยมันอะไรกันนะ ซึ่งก็ สุดจัดเลยนะครับผม ก็สวยมากๆเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นชุดเซ็ตมังกรสวรรค์เนาะ ถ้าใส่คู่กับหมัดก็เฟี้ยว มากๆเลยนะครับผม ซึ่งเสียงก็ ดังกว่าหมัดอื่นด้วยนะครับผม แล้วก็ส่วนนี้ผมเป็นชุดแต่งงานเซ็ตเนาะ ซึ่งก็สามารถมา จับจองซื้อขายกันได้นะผมเป็น ชุดเนาะ โอเค นี้พี่หลานสแนปปี้เหลืออีกเจ็ดวันเอง ก็รีบมาเอากันได้นะครับผม ส่วนนี้ เอ เอ็น เก้าสี่ ผมไม่ค่อยบอกแล้วผมไม่ค่อยอยากจะได้เนาะ อันนี้ อ๋อ ไปเลย โอเค เป็นในส่วนของ skin เอ็ม พี สี่ พุย เอ็ม หกสิบ นะครับผม ซึ่งก็เหลืออีกกี่วันอีก สิบสาม วันเท่านั้นนะครับผม ก็มาซื้อกันได้เนาะ วันนี้เรารายงานกิจกรรมนะครับผม ซึ่งก็ เอาจริงนะ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปอะเพราะว่าผมอะคิดคอนเทนต์ไม่ออกเว้ย เลยเนี่ยผมก็เลยคิดว่า รายงานกิจกรรมดีกว่า ก็เลยลองดูครับผม ซึ่งก็จะออกเป็นประมาณนี้เนาะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ซึ่งก็ เอาละ ส่วนร้านค้ามีอะไรใหม่ไหม เป็นกระเป๋าทรชนอย่างนั้นเหรอ ก็มีไปแล้วนะ ส่วนนี้กลับมาขายเหรอ มั้งส่วนของใหม่ก็ จะไม่มีอะไรแล้วนะผม มีบัตรเปลี่ยนชื่อ ไอ้ทุย ไม่ใช่ บัตรสร้างห้องนะผม ที่ อ่า ลดราคาครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ซึ่งก็ดีมากๆเลยด้วย โอเค สิทธิ์ขั้นสูงใหม่อย่างนั้นหรือ ว้าว สุดยอด เฮ้ย โอ้โห อย่างเฟี้ยว คลิกคู่ด้วย เอ้ยไม่ใช่ ยู เอ็ม พี คู่ no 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 ถ้าในเกมยิงได้แบบนี้โคตรดีเลย นะ โอ้โห เนาะ ก็เทพมากๆ แต่เขาบอกว่าในส่วนของนี้มันจะบั๊กเนาะ บั๊กเหรอ ไหน ดูสิ สิบหก อุ้ย เยอะอะ ทำไมเยอะจัง วันที่สอง เอ๊ะ อะไรเนี่ย สะสมในโหมด สี่ วี สี่ สร้างความเสียหาย สามสิบ damage ด้วยปืน เอส เอ็ม จี เฮ้ย แปดพันเลยเหรอ อันนี้เกินไปนะครับผม วันอื่นเป็นไหม เฮ้ย วันอื่นก็ไม่เป็น ผมว่า จี เอ็ม น่าจะแก้นะครับผม แต่ว่าถ้าหาก จี เอ็ม ยังไม่แก้เนี่ย ผมคิดว่านะทุกคนน่ะ น่าจะได้สิทธิ์ขั้นสูงนะครับผม ได้หมดเลยเนี่ย ในชุดเนี้ย เออ ผมว่าทุกคนน่าจะได้นะครับผม เพราะ แปดพันเลยนะ โอ้โห อย่างกับ จี เอ็ม คุณคิดดูเองละกัน อย่างกับ จี เอ็ม อื้อหือ สุดจัดประหลัดลาออกครับผม ถุย ไม่ใช่ ซึ่งก็ จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอ้ สุดยอด ยังไม่มีฉายาเลย เออไม่เป็นไรครับผม ซึ่งก็ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะเล่นสักเท่าไหร่นะผม ดูสิ ขนาด rank ยัง rank Gold สามอยู่เลย เดี๋ยวว่างๆค่อยมาไต่ rank เนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวของผมนะครับผม ซึ่งก็ผมไม่ได้มีมีแบบรายงานเหมือน แบบว่าช่องคนอื่นนะครับผม ผมแบบไม่ได้เอาแบบแบบยังไงกิจกรรมจากเซิร์ฟนอกมารีวิวไทยครับผม ผมไม่เป็นอย่างนั้นเนาะผมจะรีวิวในเซิร์ฟไทยก่อนนะครับผม ซึ่งก็ถ้าหากคุณผู้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับกับคลิปของผมนะครับผมสามารถคอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นได้เลยครับผม ก็สำหรับวันนี้นะผมก็สวัสดีครับ